นี่ โอ้โห สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันในป่าของจังหวัดพะเยากันอีกแล้วนะครับ แล้วก็นี่อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ นี่คือเห็ดลม หรือทางภาคอีสานจะเรียกว่าเห็ดตะไคร้นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันก่อนครับ เห็ดลม เห็ดลม หอม นี่ได้แล้ว เห็ดดอกแรก เห็ดลม หรือเห็ดตะไคร้นะครับ หอม นี่ดอกตูมสวยๆ กรุบๆ เลยนะครับ เห็ดน้ำแป้ง เห็ดน้ำแป้ง โอ้โห ทุกคน ตอนนี้ผมเดินมาเจอรังผึ้งหลวงนะครับเนี่ย รังยังเล็กอยู่เลยนะครับ เขาคงจะเพิ่งย้ายมานะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันใกล้ๆ นะครับ โอ้โห ทุกคนดูสิครับเนี่ย เห็นไหม เห็นเป็นผืนขาวๆ ไหม โอ้โห นี่ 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 เขาเรียกว่าเห็ดข้าวตอกนะครับเนี่ย นี่ เห็นไหม เห็ดข้าวตอกหรือว่าเห็ดปลวกไก่น้อยนะครับ เป็นเห็ดที่กินได้นะ แต่ว่าผมขี้เกียจเก็บ อันนี้ก็บานไปเยอะแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่ตรงนี้อีกนี่ เห็นไหม เนี่ย เป็นเห็ดที่กินได้นะครับ จะมีความหวานหนุบๆ กรึบๆ นะครับ คล้ายๆ กับเห็ดโคนเลยนะครับ เป็นเห็ดที่อร่อยอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่ามันจะดอกเล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้ ขี้เกียจเก็บนะครับ <laughs> ออกเยอะเลยครับ แถวๆ นู้นก็แบบ โอ้ย มีกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นี่ครับทุกคน เห็ดข้าวตอกถ้ามันยังมีความเหนียวความเด้งกรึบๆ แบบนี้นะครับ สามารถนำไปกินได้นะครับ จะเอาไปแกงเอาไปหมกอร่อยนะครับ เหนียวๆ กรุบๆ หวานอร่อยคล้ายๆ กับเห็ดโคนเลยนะครับ นี่เห็ดข้าวตอกครับ